ภายใต้การเข้ามาบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนี้สาธารณะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี มูลค่า ห้าจุดห้าสาม ล้านล้านบาท แต่ปัจจุบัน ณ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนี้สาธารณะอยู่ที่ หกสิบจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี มูลค่ากว่า เก้าจุดเก้าห้า ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นมากว่า สี่จุดสี่สอง ล้านล้านบาท ในช่วงที่ผ่านมา รัฐบาลพลเอกประยุทธ์พยายามหาลู่ทางใช้เงิน และผ่อนปรนขีดจำกัดวินัยการคลังหลายเรื่อง เริ่มตั้งแต่จัดทำงบประมาณกลางปีเพิ่ม แบ่งเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วงเงิน ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ต่อมาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำเพิ่มอีก หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังมีการปรับลดงบคืนต้นเงินกู้ลง สามหมื่นห้าพันสามร้อยสาม ล้านบาท แล้วโอนเข้างบกลางเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด และยังกู้เพิ่มอีก สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบสาม ล้านบาท รองรับรายจ่ายสูงกว่ารายได้ เพราะรัฐเก็บรายได้ไม่เป็นไปตามเป้านอกจากนี้ได้ออกพรก.กู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท ประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อรับมือโควิด แต่ความรุนแรงของโรคระบาดยังไม่ทุเลาลง พลเอกประยุทธ์จึงเดินหน้าออกพรก.กู้เงินเพิ่มเติมอีก ห้าแสน ล้านบาท มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรก.กู้เงิน สอง ฉบับ วงเงินรวม หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท ทำให้หนี้สาธารณะที่กำหนดไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ใกล้ชนเพดาน เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นประธาน จึงเห็นชอบให้ขยายเพดานการก่อหนี้สาธารณะเพิ่มเป็นไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นการเพิ่มพื้นที่การคลังให้รัฐกู้เงินได้อีก หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท รองรับพรก.กู้เงินทั้งสองฉบับ รวมทั้งรองรับการกู้เพื่อชดเชยขาดดุลงบประมาณอีก เจ็ดแสน ล้านบาท ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านอกจากดูแลผลกระทบโควิด ระหว่างทาง รัฐบาลต้องดูแลเกษตรกรผ่านโครงการประกันรายได้ โดยเฉพาะรายได้ผู้ปลูกข้าว ซึ่งเดินทางมาแล้วกว่า สาม ปี แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้งบประมาณสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ทำให้ใกล้เต็มเพดานการจ่ายเงินอุดหนุนของรัฐบาล ที่พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐมาตรา ยี่สิบแปด ซึ่งมีวงเงินเหลือใช้เพียง ห้าพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท พลเอกประยุทธ์จึงอนุมัติขยายเพดานการจ่ายเงินอุดหนุน หรือชดเชยตามมาตรา ยี่สิบแปด จากเดิมกำหนดว่าต้องมียอดคงค้างทั้งหมดรวมกันไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี เป็นไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั่วคราว หนึ่ง ปี ทำให้มีวงเงินเพิ่มขึ้นได้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท อย่างไรก็ดี ตอนนี้กรอบวงเงินที่ขยายออกไปชั่วคราวใกล้เต็มเพดานแล้ว รัฐอาจมีความจำเป็นที่จะต้องขยายเพดานอีก เพื่อสมานแผลดูแลเศรษฐกิจ แปด ปี พลเอกประยุทธ์ ปลดล็อกข้อจำกัดทางการเงิน สารพัดแนวทาง เพื่อเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แต่บททดสอบคุ้มกันเศรษฐกิจยังไม่จบ โควิดยังไม่หายดี ก็มีความท้าทายใหม่เพิ่มเข้ามา จากความขัดแย้งของรัสเซียและยูเครน ส่งผลต่อเงินเฟ้อ ราคาพลังงานพุ่ง ล่าสุดประเด็นการใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อพยุงราคาน้ำมัน ก็กำลังเป็นอีกหนึ่งปมที่รัฐบาลต้องหาทางปลดล็อกข้อจำกัด เพราะแม้ว่าคณะรัฐมนตรีจะขยายกรอบวงเงินกู้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง จากกำหนดไว้ สองหมื่น ล้านบาท เป็น สามหมื่น ล้านบาทแล้ว แต่ยังมีปัญหาเรื่องการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงิน ต้องจับตาดูต่อไปว่าที่สุดแล้ว หากกู้แบงค์ไม่ได้ พลเอกประยุทธ์จะปลดล็อกเงื่อนไขอะไรเพิ่มอีก เพื่อหาช่องหาเงินมาอุดหนุนราคาน้ำมันในวิกฤตครั้งนี้ เมื่อฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ณ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พบว่าติดลบ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาท และบัญชีก๊าซ แอล พี จี ติดลบ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มแรงกดดันต่อหนี้สาธารณะ จนเป็นที่น่ากังวลว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะรักษาบาดแผล หรือจะสร้างรอยแผลเป็นให้กับเศรษฐกิจไทย